สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นช่วงสงกรานต์นะครับ และผมนั่งอยู่กับ Singular นะครับ แล้วตอนนี้ Singular จะมีอะไรพิเศษมาฝากแฟนเพลงนะครับ กับแฟน Microsoft นะครับ
โอเคครับก็วันนี้ก็มีเพลงหนึ่งที่จะร้องให้ฟังนะฮะก็ ไม่รู้เกี่ยวกับช่วงสงกรานต์หรือเปล่าแต่ว่า
อยากจะมอบให้ในช่วงเวลานี้
ตอนนี้ อยากร้องเพลงนี้เนาะก็เดี๋ยวลองไปฟังดูว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ
ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไปถ้าเธอต้องการคำอธิบายแต่ไม่เคยลองให้พบแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน
โอเคฮะก็ <laughs> มีตบมือด้วยก็
ไม่ให้ด้วย
สำหรับ คนที่ยังไม่ได้ลองทำอะไรในช่วงสงกรานต์หรือว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะช่วงสงกรานต์นะช่วงไหนก็ได้ของชีวิตนะฮะก็อยากให้ลองลงมือทำดูแล้วกันครับ
ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไป